สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Toey Pichaya นะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ใครที่อยากจะไลฟ์สองแพลตฟอร์มพร้อมกันนะคะ นั่นก็คือ TikTok กับ YouTube นะคะ คลิปนี้มามาทำไปด้วยกันง่ายมากๆนะคะ ก็อุปกรณ์ถ้าอุปกรณ์หรือว่าดาวน์โหลดโปรแกรมในการไลฟ์เนี่ย จะเป็นคลิปนี้ให้ทุกคนกดไปดูที่คลิปนี้ได้เลย ถึงขั้นตอนวิธีการไลฟ์ผ่าน TikTok นะคะ ซึ่งใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง แล้วก็ตั้งค่าอะไรบ้างผ่าน TikTok ก็คือตัวนี้เลย แต่ทีเนี้ยถ้าเราต้องการไลฟ์สองแพลตฟอร์มพร้อมกันเนี่ย จะทำอย่างไร ซึ่งปกติแล้วนะคะ โปรแกรมอ๋อที่เต้ยไลฟ์ใน TikTok ก็จะเป็น TikTok Studio อ่า ก็คือตัวนี้ตามวิธีการเซตก็ตามลิงก์นี้เลยนะคะ ส่วนคลิปนี้เราจะมาเอา สอง อันรวมกันก็คือ YouTube กับ TikTok พร้อมกันเลย กล้องตัวเดียวกันทุกอย่างเหมือนกันเลยนะ เราก็เพิ่มโปรแกรมเข้ามาโปรแกรมเดียวค่ะ นั่นก็คือโปรแกรม OBS ที่ใช้อัดหน้าจออยู่นั่นแหละ ก็คือไอ้ตัวดำๆจุดๆตรงนี้ตรงนี้ เห็นไหมเห็นไหมอ่า ใครที่เคยใช้ OBS ก็จะรู้อยู่แล้วนะคะ ก็ให้ดาวน์โหลดโปรแกรม OBS เข้ามา อ่า พอดาวน์โหลดโปรแกรม OBS เข้ามาแล้วยังไงต่อ ก็ให้เรานะคะกดมาที่ Setting ก็คือกดไลฟ์พร้อมกันนะทุกคนมันง่ายมาก กด stream แล้วก็เลือกเป็น YouTube การที่เราจะไลฟ์ใน OBS ก็คือเราจะไลฟ์ YouTube นะคะ ไลฟ์ไลฟ์ผ่าน OBS นั่นเอง ส่วน TikTok Studio ก็คือตัวนี้ตัวสีชมพูข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็เซตเหมือนเดิมค่ะ ก็ก็ล็อกอินผ่านเข้ากับช่อง TikTok ของเราเรียบร้อย แล้วก็ใช้หน้าจอกดปุ่มไลฟ์มันก็จะไลฟ์ผ่าน TikTok เลย แล้วพอเราเซตไลฟ์ตรงนี้เสร็จปุ๊บ ให้เรามากดที่ YouTube แล้วก็มาเอา key stream ตรงนี้ นี่เลือก key stream ตรงนี้ที่เราไปเอามาจากไหน ก็ไปเอามาจาก YouTube ตรงนี้ อ่า คัดลอก key stream ตัวนี้เลย คัดลอก แล้วก็เอามาวาง อ่า Control A Control V กด Apply กดโอเค แค่นี้เอง กด Start Stream ปุ๊บ มันก็จะไลฟ์ผ่าน สอง ช่องทางพร้อมกัน ง่ายไหม วิธีการมันมีแค่นี้จริงๆนะคะ พี่เต้ยจะไลฟ์สองแพลตฟอร์มก็คือ TikTok กับ YouTube เป็นหลักนั่นเอง